สวัสดีครับเพื่อนแคมป์สี่คูณสี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้เดินทางมา จังหวัดจันทบุรีนะครับ เพื่อมา หาสมุนไพรครับ วันนี้ก็เอาไอ้ นี่ฮะไอ้แก่นะครับผู้ทุกข์ผู้ยากนะครับ ตอนนี้ก็ใช้มานานนะครับลุยกันไปก็หลายที่หลายทางนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็มีทำอินเตอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบนะครับ สำหรับปีกก็ยังไม่ได้เด็ดนะฮะก็ยังใช้ปีกอยู่ ล้อนี้ใช้ขนาด เป็นของยางดีสโตนนะครับสามสิบสามนิ้วนะครับ ก็ยังติดปีกเหมือนเดิมยังไม่ได้เด็ดปีกนะครับ ก็ยกขึ้นก็ สี่นิ้วนะครับ นี่เป็นไทเกอร์นะครับ ใช้ดีอยู่นะครับ ข้างบนนะครับก็ติดสปอตไลท์อยู่สองดวงนะครับแล้วก็มี roll bar นะครับ สำหรับ ไอ้แก่ผมตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรงอแงนะฮะ ก็วิ่งใช้งานได้ดีนะครับ ปูนโตโยต้าก็ขึ้นชื่อในความอดทนอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็ลุยดงหญ้าเข้ามาขุดต้นสมุนไพรกันนะครับ โอ้โหมาถึงเกือบเที่ยงนะครับ ร้อนเอาเรื่องเลยนะครับนี่นะครับส่วนสมุนไพรนะครับ ที่ผมจะให้พระอาจารย์ไปทำยารักษา คนป่วยนะครับ สำหรับสมุนไพรตัวนี้ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหายากครับ ก็จะมีแหล่งอยู่แถว จันทบุรีกับตราดเท่านั้นนะครับ ก็เดินทางมาไกลนะครับ จากราชบุรีนะครับ มา จันทบุรีนะครับ